สวัสดีพี่ๆชาวพระสมเด็จเลื่องชื่อทุกท่านนะครับครับเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับนะกับรายการตำนานพระสมเด็จนะครับนะก็มีพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาเก่าถึงยุค มาแบ่งปันให้กับพวกพี่ๆกัน อีกเช่นเคยนะครับนะก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับ ขอฝากช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทร ID Line นะครับ 0805122332 นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางครับหากค้นหาเบอร์โทรไม่เจอนะครับ ครับแคป QR code สแกนหาได้เลยนะครับผม วันนี้ก็เช่นเคยนะครับพี่ๆรายการละ500 บาททุกรายการเลยเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันรายการที่1เลยนะครับ <coughs> องค์นี้นะครับพี่เป็น พิมพ์พระประธานนะครับ พี่เนื้อหาตุ๊บตับเลยนะครับพี่ๆนี่ครับ โอ้โหองค์นี้ครับ เขาจะมีความพิเศษแล้วเนี่ยเห็นไหมเห็นเม็ดช็อกผงพุทธคุณพิเศษไหมพี่เห็นไหมนะครับเม็ดขาวๆนะครับ
อาวรณ์ เวฬุวนาราม ผู้
<coughs>
และพระนครแห่งราชคฤห์
นี่ครับ เห็นไหมครับพี่ผงช็อกนะครับ ผงวิเศษนะครับพี่นี่
ศาสนา จึงจัดเป็นความทุกประการ จะต้องจากณจุดนี้แล้วนะ
นี่ครับชื่นชอบยังไงนะครับนะรบกวนดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับพี่ๆ ถ้าชอบถูกใจนะครับนะทักไลน์หรือโทรมาปิดกันได้เลยนะครับพี่ๆครับ นี่ครับโอ้โหมวลสารเยอะนะครับพี่ๆนะครับองค์นี้นะ มีความหนึกนุ่มด้วยนะพี่เนาะเนี่ยองค์นี้นะครับเนื้อหนึกนุ่มนะครับนี่ครับโอ้โหมวลสารนะครับ มีเม็ดข้าวสุกนี่อันนี้เป็นพวกเม็ดผงวิเศษนะครับพี่ๆนี่ โอ้โหสวยงามเลยนะครับนะ รายการที่1นะครับ ต่อไปครับรายการที่2นะครับ <coughs> นี่ครับองค์นี้ครับเป็นพิมพ์พระประธานนะครับพี่ๆ อันนี้น่าจะเป็นพิมพ์ พุทธศิลป์อะไรผมไม่แน่ใจนะครับพี่ๆครับ นี่ครับแต่เนื้อหานี่ค่อนข้างเก่าเลยนะครับนะ <coughs> เนี่ยครับโหพี่ๆดูครับนี่เห็นไหมการยุบการย่นนะครับมีคราบไข่ด้วยนะครับพี่ๆครับเนี่ย
ธรรมสัญญาอีกครั้งหนึ่ง
นี่ครับโห
สู่เคหสถานแห่งตน ข้าพเจ้ามอง
นี่ครับ
และคอยเบื้องล่าง และ
นี่ครับ
จำลองทิวทัศน์ด้านใต้ เพื่อจะทิศทางที่ข้าพเจ้าจะมุ่งหน้าเดินทางต่อไป
นี่ครับพี่หลังก็ยุบย่นนะครับเนี่ยเห็นไหมรอยยุบรอยย่นนะครับโอ้โห นี่ครับสวยๆเลยนะครับพี่ๆพิมพ์ใหญ่นะครับ รายการที่2ครับ ต่อไปครับรายการที่3นะครับ องค์นี้นะครับเป็นพิมพ์พระประธานสุโขทัยนะครับพี่นี่มีเส้นมาครับพิมพ์เนาะพุทธศิลป์สวยงามมากๆเลยนะครับ
ทะลุไปเป็นระยะ จนถึงตีนเขา ติดกับตีนเขา ข้าพเจ้าเห็นหลังคาบ้านหลายหลัง รวมถึง
นี่ครับว่า
ด้วยต้นไม้สีเขียวสด เลยหมู่บ้านออกไป
มีคราบแป้งนะครับพี่ๆครับนี่ฐานนะครับจะมีร่องตรงกลางฐานเนาะเนี่ย
แล้วก็ทุ่งนาจริง ทุ่งนาและป่าสลับกันไปแผ่ขยายไปจนจบขอบฟ้า ข้าพเจ้ารู้สึกโล่งใจ และสบายใจอย่างประหลาด เมื่อได้สัมผัสอิสรภาพอันกว้างขวางเวิ้งว้างเช่นนั้น
นี่ครับหลังจะเป็นหลังเรียบนะครับพี่ๆครับองค์นี้ครับ
หลุดออกจากกรง
นี่ครับหลังเรียบจะมีพวกเม็ดมวลสารนะครับพี่ที่ฝังอยู่ในผิวพระนะครับ
ในทุ่งนามุ่งหน้าสู่หมู่บ้าน
นี่ครับ
ข้าพเจ้า
รายการที่3นะครับ ต่อไปครับรายการที่4นะครับ นี่ครับเป็นพิมพ์พระประธานนะครับพี่ๆเนื้อขาวแกร่งนะครับแตกลายนะครับโอ้โหงามเหลือเกิน อ๋อนี่ครับด้านหลังนะครับเป็นหลังกระดานนะครับพี่ๆ เนี่ยครับมีรอยกดกระดานเนาะเนี่ยเห็นไหม <coughs> นี่ครับพี่ๆเบิ่งได้เลยครับโอ้โห เนื้อขาวแก่งนะครับพี่ๆนะเนื้อองค์นี้นะครับเนื้อขาวแก่ง มีแตกลายนะครับ นี่ครับโอ้โหรอยครูดรอยตัดนะครับพี่ๆเนี่ย เม็ดพระซุ้มกอครับ มีมวลสาร พระซุ้มกอด้วยนะครับนะ นี่ครับอันนี้เป็นรอยกดกระดานนะครับพี่นะ เนี่ยครับหลังเป็นรอยกดกระดานแบบนี้เลยนะครับพี่ๆครับโอ้โห รายการที่4นะครับพี่ ต่อไปครับรายการที่5นะครับ นี่ครับเป็นพิมพ์พระประธานนะครับพี่ๆนี่ เนื้อแกร่งนะครับเนื้อออกเนื้อแกร่งเลยนะครับพี่ๆนะเนื้อองค์นี้จะมีความแกร่งนะครับมีคราบน้ำมันต่างอิ้วนะครับโอ้โห นี่ครับพี่ๆคราบน้ำมันต่างอิ้วเต็มเลยนะครับเนี่ย นี่ครับโอ้โห ชื่นชอบยังไงนะครับเนาะปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับพี่ๆครับ ครับรายการที่5นะครับ ต่อไปครับรายการที่6นะครับ นี่ครับเป็นพิมพ์พระประธานนะครับ นี่เนื้อจะออกลายๆหน่อยนะครับพี่เห็นไหม เหมือนแบบร่องรอยการแตกลายเนาะเนี่ย ตรงนี้ครับแตกลายเยอะมากๆเลยนะครับพี่ๆ นี่ครับโอ้โหเนื้อนะครับออกไปทางด้านหนึกแหล่งนะครับนี่แล้วก็มีพวก คราบไข่นะครับคราบฝุ่นคราบหิ้งนะครับเนาะ นี่ครับฐานคมนะครับนี่รอยแตกลายนะครับพี่ๆครับ นี่ครับด้านหลังนะครับพี่เป็นหลังเรียบนะครับ นี่ครับเราก็จะสังเกตเนาะสังเกตเห็นนะครับนี่พวก เม็ดมวลสารนะครับพี่นี่นะครับหลังจะเป็นหลังหนึกนุ่มนะครับพี่เนี่ย โอ้โหดูครับพี่ความหนึกความนุ่มขององค์พระนะครับรายการที่6นะครับ ต่อไปครับรายการที่7นะครับองค์นี้นะครับพี่เป็นพิมพ์พระประธานนะครับ อันนี้มีคราบกุนะครับพี่ๆครับ นี่ครับ คราบกุเดิมๆเลยนะครับพี่ๆ น่าจะเป็นบางขุนพรหมนะครับเนาะใช่ไหมครับเนี่ย นี่ครับแต่มีเส้นแซม2เส้นเลยนะครับนี่เห็นไหมเส้นใต้ฐานก็มีนะครับ เส้นแซมก็มีนะครับพี่ๆนี่องค์นี้นะครับ แล้วเป็นพระที่มีคราบกุด้วยนะครับนะโอ้โหหรือว่าจะเป็นพระฝากกุนะครับเนี่ยองค์นี้ครับ นี่ครับพี่ๆคราบกุเดิมๆเลยเนาะเนี่ย รายการที่7นะครับ ต่อไปครับรายการที่8นะครับพี่ๆมาดูพระเนื้อหาหนึกนุ่มนะครับพี่ๆนี่หนึกนุ่มมวลสารจัดจ้านนะครับนี่ครับพี่องค์นี้เลยโอ้โหนี่ครับคราบน้ำมันตัง อิ้วนะครับ
พุทธบูชา
<coughs> นี่ครับพี่ๆโอ้โหดูครับเนื้อหนึกนุ่มมากๆเลยนะครับพี่ๆเนี่ย แล้วนะครับมีมวลสารเนาะเนี่ยมวลสารนะครับค่อนข้าง เม็ดเล็กเนาะเนี่ยเห็นฝังอยู่ในผิวพระเลยนะครับพี่ๆ
โภควโห ติโลกนาทัง อภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอะภิวา
นี่ครับด้านหลังนะครับเป็นหลังเรียบนะครับ
สวากขาโตภควตา
นี่ครับโอ้โหองค์พระมีความหนึกความนุ่มนะครับพี่ๆครับ นี่
สุปฏิปันโนภควโตสาวก
รายการที่8นะครับหนึกนุ่มนะครับพี่ๆนี่ ต่อไปครับรายการที่9นะครับ นี่ครับโอ้โห เนื้อแบบนี้รู้สึกว่าจะมีมา3หรือ4องค์ไม่แน่ใจนะครับพี่ๆเนี่ย เห็นไหมครับว่า เนี่ยครับเม็ดผงช็อกนะครับจะขึ้นมาเลยนะครับพี่ๆนะเม็ดผงพิเศษนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับผงเม็ดช็อกนะครับ ผงวิเศษเนาะ นี่ครับเม็ดพระซุ้มกอคือมวลสารพิเศษนะครับพี่เนาะนี่มวลสาร จัดจ้านมากนะครับนะองค์นี้นะครับเนี่ยโอ้โห ชื่นชอบไงก็ปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับนี่ครับส่องทั้งไหนก็เจอนะครับพี่ๆมวลสารนะครับ เนี่ยครับโอ้โห
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ
นี่ครับโอ้โหนี่ครับพี่ๆ
นะโมตัส
นี่ครับผงช็อกนะครับพี่
โตสัมมา
ๆรายการที่9นะครับ <coughs> ต่อไปครับรายการที่10นะครับ พี่ๆครับ อันนี้นะครับดูภายนอกนะครับดูความหนึกความนุ่มนะครับพี่ๆนี่
อะระหะโต
เป็นพิมพ์พระประธานนะครับนะเนื้อหนึกนุ่มมากๆนะครับพี่ๆองค์นี้ครับ
ภะคะวะโตอะระหะโต
เนี่ยครับโอ้โหหนึกนุ่มแบบดูแล้วนะครับพี่ๆเนื้อแบบจะออกใสๆเนาะเนี่ยครับความหนึกความนุ่มนะครับพี่นี่โอ้โห
สระนัง
เนี่ยครับ
สระนังคัจฉามิ สังฆังสระนังคัจฉามิ สังฆังสระนังคัจฉามิ
นี่ครับนี่ขอบก็หนึกนุ่มนะครับพี่ๆนี่ด้านขอบ
ทุติยมปิพุทธังสระนังคัจฉา ทุติยัมปิพุทธัง
นี่ครับหลังก็เป็นหลังเรียบนะครับพี่ๆครับองค์นี้ครับ
ติธัมมัง
นี่ครับพี่โอ้โหดูได้นะครับพี่หนึกนุ่มละมุนตาเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ
ธัมมา
ครับรายการที่10นะครับ ต่อไปครับรายการที่11นะครับ นี่ครับเป็นพิมพ์พระประธานนะครับพี่ๆนี่ครับอันนี้นะครับก็จะบางคนจะเรียกว่าเนื้ออะไรนะหินอ่อนเนาะเนี่ย ดูแกร่งนะครับพี่ๆเนี่ย นี่ครับเหมือนหินอ่อนเลยนะครับพี่ๆ
คัจฉามิ ตติยัม
เนี่ยครับโอ้โหเนื้อแกร่งนะครับพี่ๆครับ
คัจฉามิ
เนื้อค่อนข้างแข็งเลยนะครับพี่ลายเยอะมากๆเลยนะครับพี่เนาะลายเยอะมากๆนะครับเนี่ย
ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
นี่ครับโอ้โห
ตติยัมปิสังฆัง
นี่ครับเม็ดพระซุ้มกอมีนะครับพี่ๆครับ
สรณะ นัง ทิตัง ปานาติปาตา
นี่ครับโอ้โห
สิกขาปะทังสมาธิยามิ ปาณาติปาตา
รายการที่11ครับ ต่อไปครับรายการที่12นะครับ องค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับพี่ๆโอ้โหเนื้อสุดยอดเลยครับนี่ครับ อันนี้น่าจะเป็น เนี่ยเนื้อแบบนี้ที่ว่าได้มา3หรือ4องค์ใน EP นี้นะครับพี่ๆ เนี่ยครับโอ้โห
ปะทังสมาธิยามิ
นี่ครับพี่ดูครับมีความหนึกเนาะองค์นี้ครับหนึกนุ่มเลยนะครับพี่ๆครับพิมพ์ฐานแซมวัดระฆังนะครับนะองค์นี้นะครับ โอ้โหมวลสารจัดจ้านมากๆเลยครับพี่ๆครับ
สิกขาปะทังสมาธิยามิ สาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยา
นี่ครับ รอยยุบรอยย่นนะครับพี่ๆ
ระ
<coughs>
สิกขา
เนี่ยครับโอ้โห
ธิยา
เนื้อหนึกๆนะครับพี่ๆรายการที่12นะครับ
เวระมณีสิกขาปะทังสมา
ต่อไปครับรายการที่13นะครับ <coughs> นี่ครับเป็นพิมพ์พระประธานนะครับ นี่ครับตรงนี้นะครับเนื้อมีเส้นมาครับพิมพ์เนาะเนื้อหนึกแกร่งนะครับนี่ โอ้โหหนังกระดานนะครับพี่ๆนี่หลังกระดานกดเยอะมากเลยนะครับนี่เป็นรอยคลื่นเลยนะครับนะเป็นรอยคลื่นเลยนะครับพี่ๆ
สีเลนะโภคะสัมปทา สีเลนะนิพพุติ
เกศทะลุซุ้มนะครับโอ้โหเนื้อนะครับออกน้ำตาลเนาะเหมือนจะแบบค่อนข้างแก่นะมันตังอิ้วเลยนะครับเนี่ย
ต่อไปก็ ท่านครับบูชา ข้าพเจ้าถวายสังฆทานข้าววา ไปที่ไปพร้อมๆกันครับ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
นี่ครับรอยคลื่นนะครับพี่วินรอยคลื่นเลย
อะระหะโต สัมมา
นี่ครับโอ้โห
นะโมตัสสะ
รอยกดกระดานนะครับพี่ๆนี่สวยดีเป็นธรรมชาตินะครับรายการที่13นะครับ
สัมพุท
ต่อไปครับรายการที่14นะครับ
มา
องค์นี้ครับเป็นพิมพ์เจดีย์ใหญ่นะครับพี่ๆเนื้อก็สวยเนาะเนื้อสวยใช้ได้นะครับมีความหนึกแกร่งนะครับ
สาลีนา โอ นานา พุทธกังวะยา
นี่ครับโอ้โหคราบน้ำมันตังอิ๋วนะครับพี่ๆครับนี่ครับ
เท มา อิมานิ เต ภัตตานิ
ยิ่งพูดอยู่ดีสเลดก็ขึ้นมาเฉยเลยนะครับพี่ๆต้องขออภัยนะครับนะ
โอโนชยามา
นี่ครับคราบไข่เต็มนะครับพี่ๆเนี่ย
สา เต ภิกขุ
ขอบข้างนะครับนี่ครับมวลสารเป็นก้อนเลยเนาะ
ภัตตา นิ สัพพริวารานิ ปฏิคันหาโต อัมหากัง ทีฆรตัง
นี่ครับด้านหลังนะครับ
หิตายะ
โอ้โห
สุขายะ
หลังเรียบนะพี่นะองค์นี้หลังเรียบนะครับ
โส นิพพานเสวะ
โอ้โหมวลสารเยอะจริงๆนะครับรายการที่14นะครับ ต่อไปครับรายการที่15นะครับ ขออนุญาตนะครับแป๊บหนึ่งนะครับพี่ๆครับ รายการที่15นะครับ นี่ครับเป็นพิมพ์พระประธานนะครับมีเส้นมาครับพิมพ์เนาะมีเส้นใต้ฐานนะครับพี่ เนื้อเก่าๆนะครับนี่ครับ เนื้อตุบตับเลยนะครับพี่ๆครับโอ้โหดูนี่ครับขอบตัด นี่ครับโอ้โหครับน้ำมันตังอิวนะครับนี่ครับเส้นใต้ฐานคมๆเลยครับพี่ๆครับ นี่ครับซุ้มนี่หดยุบย่นเลยเนาะ นี่ครับขอบตัดครูดนะครับนะขอบตัดครูดนะครับพี่ๆนี่โอ้โหสวยงามนะครับ นี่ครับ รายการที่15นะครับ ไปครับรายการที่16นะครับนี่ครับ โอ้โหดูความพิเศษนะครับพี่เนี่ยคือแบบ เม็ดผงวิเศษเนาะเนี่ยจะขึ้นมาตามผิวพระเลยนะครับพี่ๆครับองค์นี้นะครับ เนี่ยครับ บอกเลยว่างามมากๆนะครับนะงามมากๆเลยครับพี่ๆครับ นะครับโอ้โหเนื้อนะครับมีความหนึกนะครับโอ้โหหนึกนุ่มเนาะนี่มวลสารคือเยอะมากๆนะครับพี่ๆนี่ เศษธูปผงขี้เถ้าใบลานเอยนะครับ นี่ครับขอบข้างนะครับโอ้โห
ยะ ถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง
นี่ครับชื่นชอบพระโซนแบบนี้นะครับพี่ๆนี่ครับ เป็นอีกหนึ่งโซนที่น่าเก็บมากๆนะครับพี่ๆเนี่ยโอ้โหดูครับพี่นี่เม็ดผงชอกเยอะมากๆเลย ครับรายการที่16นะครับ ต่อไปครับรายการที่17นะครับ องค์นี้ครับพี่เป็นพระพิมพ์พระประธานนะครับเนาะนี่ครับ มีคราบขาวๆด้วยนะครับเนาะน่าจะเป็นพวกคราบเหงื่อนะครับพี่ องค์นี้ก็มีการผ่านการใช้งานมานะครับนะ <coughs> นะครับ เป็นเนื้อนะครับก็มีการยุบการย่นเป็นธรรมชาติเนาะเนี่ย นี่ครับมีคราบเหงื่อนะครับเนี่ย นี่ครับ เป็นพระที่ผ่านการใช้งานมาเนาะเนี่ย แต่สภาพยังดีอยู่เลยนะครับนะสภาพยังดีอยู่เลยครับพี่ๆครับ
ติอายุวันโนสุขัง
นี่ครับพี่เนื้อค่อนข้าง ยุบย่นยุบจนยุบยุบเล็กๆนะพี่เนาะเขาเรียกอะไรแบบรอยยุบเล็กๆนะครับพี่ รายการที่17นะครับ ต่อไปครับรายการที่18นะครับ องค์นี้นะครับพี่เป็นพิมพ์ของช่างหลวงนะครับนะเป็นพิมพ์ของช่างหลวงวิจารณ์เจียรนัยนะครับ ที่ผมเคยได้นำเสนอไปนะโอ้โหดูครับพี่เนื้อนะครับแก่น้ำมันตังอิ้ว แก่งนะครับ เนื้อหนึกแกร่งนะครับพี่ๆเนี่ยโอ้โห สวยมากๆเลยนะครับพี่ๆครับโอ้โห เนี่ยครับ นี่ครับพี่ใครปิดก่อนได้ก่อนเลยนะครับนะเนี่ยครับบอกเลยว่า เนื้อเกาถึงยุค เลยนะครับพี่ๆครับ นี่ครับพี่ๆสวยงามนะครับสวยงามนะครับ
นุภาเวนะ
นี่ครับหลังก็มีร่องรอยการแตกลายเนาะเนี่ยเนื้อแกร่งนะครับ โอ้โหเนื้อแกร่งแกน้ำมันตังอิ้วนะครับพี่ๆรายการที่18นะครับ ต่อไปครับรายการที่19นะครับ องค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ฐานคู่นะครับพี่ๆนะเป็นพิมพ์ฐานคู่นะครับเนื้อหนึกนะพี่ มีรอยยุบรอยย่นนะครับโอ้โห นี่ครับเนื้อสวยมากๆเลยเนาะนี่ เดี๋ยวมาส่องกล้องให้ดูนะครับนี่ครับพี่ๆโอ้โหหนึกนุ่มตามธรรมชาติเลยนะครับเนี่ย นี่ครับพิมพ์ฐานคู่นะครับนะฐานคู่นะครับโอ้โห นี่ครับพี่ๆดูได้เลยครับความหนึกนุ่มนะครับธรรมชาติพระนะครับเนี่ยโอ้โห
อะระหังสัมมา
นี่ครับด้านขอบข้างนะครับ
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมัง
นี่ครับด้านหลังนะครับมีรอยยุบรอยย่นนะครับโอ้โห
สุปฏิปัน
รายการที่19นะครับ
โอ
<coughs> ต่อไปครับรายการที่20นะครับ นี่ครับพิมพ์พระประธานนะครับพี่ๆอันนี้ก็แตกลายนะครับโอ้โห ด้านหลังครับพี่มีรอยปีเนาะเนี่ย
การ
มวลสารนะครับพระซุ้มกอเราเห็นได้ชัดเลยเนาะ
พระสงฆ์ อุโบสถหลังจากที่ฉันภัตตาหารแล้ว
นี่ครับโอ้โห
ทำทานต่างๆ
นี่ครับลายเยอะมากๆเลยนะพี่เหมือนลายหินอ่อนนะเนาะเนี่ย
ก็ปฏิบัติธรรม ตลอดจนพุทธบูชาตามที่ถือไว้ เพื่อเป็นการให้ผลแก่การสังฆาภิเษกกำหนดไว้ ซึ่งพระธรรม
ชื่นชอบยังไงก็ปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับพี่ๆครับ มาดูรอยปีข้างหลังกันนะครับเนี่ย โอ้โหนี่ครับ นี่มวลสารพระซุ้มคอนะครับพี่เม็ดใหญ่นะครับ น่าจะเป็นมวลสารก้นครกเนาะรายการที่20นะครับ ต่อไปครับรายการที่21นะครับ เป็นพิมพ์พระประธานนะครับพี่อันนี้ก็เอาพร้อมกรอบไปเลยนะครับนะพร้อมกรอบไปเลยนะครับพี่ๆครับโอ้โห เนื้อค่อนข้างเก่าเลยนะครับเนี่ยพี่ๆเนี่ยครับมวลสารเม็ดพระซุ้มกอเม็ดแร่เขียวเนาะ
ผู้ได้อนุโมทนา
นี่ครับโอ้โห
แก่พระสงฆ์ทั้งหลายที่นั้น จงปกปัก
นี่ครับ
รักษา
ด้านหลังนะครับ หลังก็เป็นหลังเรียบนะครับพี่ๆเนี่ยก็มีร่องรอย ธรรมชาติเนาะพวกคราบต่างๆนะครับพี่ๆเนี่ยขึ้นนะ รายการที่21ครับ ต่อไปครับรายการที่22นะครับ ครับเป็นพิมพ์พระประธานนะครับพี่ๆอันนี้บอกเลยว่าพร้อมกรอบเลยนะ พร้อมกรอบเกรด A เนาะนี่ผมเหมาได้มาแบบนี้นะครับพี่ๆเจ้าของเดิมก็เลี่ยมกรอบมาพร้อมแล้วนะครับนะ พี่ๆดูครับ พิมพ์พระประธานนะครับเนี่ยโอ้โห เนื้อตุบตับนะครับมีมวลสารคือเนื้อแก่มวลสารมากๆนะครับพี่ๆนี่ครับน่าจะเป็นพวกเนื้อก้นครกเนาะเนี่ย <coughs> มวลสารพระซุ้มกอเยอะมากๆเลยนะครับพี่ๆครับ นี่ครับอันนี้มีเส้นใต้ฐานคมๆเลยนะครับเนี่ย นี่ครับด้านหลังครับ พี่ๆครับ คราบคงคราบไก่ต่างๆนะครับขึ้นเยอะมากๆเลยนะครับพี่ๆครับ
พุทธังภะคะวันตังอะภิวา
รายการที่22นะครับ
ตวา
นะครับรายการที่23ครับ นี่ครับเป็นพิมพ์พระประธานนะครับพี่ องค์นี้นะครับค่อนข้างเก่าเลยนะครับเนาะก็มีผ่านการสภาพการใช้งาน มาพอสมควรนะครับเนี่ย ด้านหลังเป็นหลังกระดานนะครับหลังองค์นี้เป็นหลังกระดานนะครับ นี่ครับมีพวกคราบแป้งนะครับพี่ๆนี่คราบแป้งต่างๆนะครับ มีเม็ดแร่เม็ดมะขามด้วยนะครับพี่ๆครับนี่ อาจจะมัวๆนิดนึงนะครับพี่ๆเนาะเพราะว่ากรอบค่อนข้างเก่าเลยนะครับพี่ๆเนี่ย นี่ครับหลังองค์นี้ครับเป็นหลังกระดานนะครับพี่ๆครับ นี่ครับ เม็ดแร่มะขามเม็ดพระซุ้มกอนะครับโอ้โห ค่อนข้างเยอะเลยครับพี่ๆครับ รายการที่23นะครับ ต่อไปครับรายการสุดท้ายนะครับพี่รายการที่24นะครับอันนี้ก็ เลี่ยมกรอบพร้อมเอาไปเลยเนาะพี่เนาะ นี่ครับโอ้โหหลังเรียบนะพี่นะหลังเรียบนะครับ นี่ครับมีคราบแป้งคราบฝ้านะครับมวลสารพระซุ้มกอนะครับพี่ นี่ครับโอ้โห หลังเป็นหลังเรียบครับพี่ๆครับ นี่ครับโอ้โห รอยแตกรอยปีเยอะมากๆนะครับพี่ๆครับ รายการที่24นะครับ ครับก็จบกันไปแล้วนะครับนะก่อนจะจากกันไปนะครับขอฝากช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทร ID Line เบอร์เดียวกันนะครับ 0805122332 นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางครับ หากค้นหาเบอร์โทรไม่เจอนะครับแคป QR code สแกนหาได้เลยนะครับผม ครับสำหรับ EP นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ